ยามเมื่อข้าวในนาถึงคาเก็บเกี่ยว
ข้าวเป็นเหมือนเลือดเนื้อแล้วก็ชีวิตจิตวิญญาณของคนไทยนะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับขนาดในสคสพระราชทานปี 2547 พระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็บอกว่า มีพูดถึงข้างล่างครับว่ามหาวิทยาลัยปูทะเลบ้านเชียง 5,000 ปี ซึ่ง บ้านเชียงเนี่ยเคยขุดค้นพบหลักฐานว่ามีการทำนา มีการรวมกันเป็นชุมชน แล้วก็มีการปลูกข้าว แล้วก็มีการกสิกรรมทำกสิกรรมธรรมชาตินะครับ ด้วยการไถโดยใช้ควายในการไถนานะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้เป็นการเรียกว่าเป็นการกตัญญูต่อแผ่นดิน เป็นการฟื้นฟูจิตวิญญาณของบรรพบุรุษที่เคยอยู่ในแผ่นดินนี้มาก่อนที่เรียกว่าสุวรรณภูมิ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้นะที่เรามาเกี่ยวข้าวมาล่องเรือชมวิถีชีวิตของคนในคลอง6วาในคลอง16นะครับที่โรงเรียนกสิกรรมธรรมชาติ โรงเรียนชาวนากสิกรรมธรรมชาติที่บ้านนาลุงพรนะครับ ก็เป็นการรวมพลังของคนที่เชื่อมั่นในศาสตร์พระราชา แล้วก็ภูมิปัญญาบรรพบุรุษนะครับ โดยมีเครือข่ายจากภาคีต่างๆนะครับ ทั้งกลุ่ม Guide GURU ทั้งกลุ่มท่องเที่ยวตามศาสตร์พระราชานะครับ สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็เครือข่ายประชาชนนะครับ ที่อยากจะมาร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็มีนักเรียนจากโรงเรียนอยู่ใกล้ๆกับ บ้านนาลุงพรเนี่ยนะครับ วันนี้จึงเป็นภาพแห่งความรักความสามัคคีนะครับของคนนะครับที่อยากจะมาที่มาลงแขกกันนะครับ เหมือนกับที่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าสามัคคีจะเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยนะครับ เพราะฉะนั้นการแสดงความรักความสามัคคีอย่างเป็นรูปธรรมที่เห็นชัดเจน ซึ่งมีมาแต่ในอดีตอยู่แล้วในวิถีชีวิตของคนไทยของชาวนาไทย ก็คือการมาเอามื้อ การมาสามัคคี การมาลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ คนจากที่ต่างๆก็มาสามัคคีกันมาช่วยนาแปลงนี้ก่อนนะครับพอนาแปลงนี้เสร็จก็ไปช่วยคนอื่นต่อไปอันนี้คือความรักความสามัคคีนะครับของคนในอดีตซึ่งการทำนากสิกรรมธรรมชาติของที่นี่ไม่เผาฟางไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวของตัวเองนะครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้กินเอาไว้ทำบุญเอาไว้ทำทานเอาไว้ช่วยเหลือเครือข่ายเอาไว้ช่วยคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ เอาไว้แบ่งปันให้กับเครือข่ายอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นวิถีชีวิตของการทำกสิกรรมธรรมชาติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงและก็ภูมิปัญญาของพ่อแม่บรรพบุรุษที่เราเคยทำมานะครับ
ก็คือว่าเมื่อก่อน เดิมทีเราเนี่ยเราใช้แรงงานคนเกี่ยวข้าว คือเกี่ยวตกแรงกันวัดเกี่ยวกันแต่ว่าสมัยนี้มันหายไป เมื่อหลายสิบปีตั้งแต่ 2504 มาก็เหลือน้อยลง จนมา 20 กว่าปีเนี่ยการเกี่ยวข้าวเนี่ยชักจะหายาก เพราะฉะนั้นเราจึงฟื้นฟูเรื่องประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวข้าวขึ้นมาเพื่อให้เด็กนักเรียนหรือชาวบ้านเราเนี่ย ได้เรียนรู้ว่าการที่ชาวนา จะได้ข้าวมาเนี่ยและการที่ใช้คนเก็บเกี่ยวเนี่ยมันยากขนาดไหนมันตากแดด หน้าสู้ดิน มาตลอด จึงว่าเขาจะลืมวิถีในการเก็บเกี่ยวข้าวด้วยเคียว เพราะสมัยนี้หาดูยาก เพราะเราจึงเอาฝึกเด็กๆของโรงเรียนแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยหัดเกี่ยวข้าว ตรงนี้มันเรื่องวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง
วันนี้บ้านนาเราทำบุญล้อมข้าว กลับคืนบ้านเราเถิดเอ่ยอย่ามัวหลงเหงา โลกมีสิ่งสวยงามยั่วยวนหยอกเย้า ลวงล่อเราให้หลงลืมความพอเพียง โลกมีสิ่งสวยงามยั่วยวนหยอกเย้า ลวงล่อเราให้หลงลืมความพอเพียง